คำถามคลาสสิกคำถามหนึ่งในระบบการศึกษาไทยที่เราได้ยินกันมาตลอดเลยนะคะ ก็คือทำไมเราต้องเรียนธรรมศึกษา
ครับ ได้ยินบ่อยมาก
ใช่ค่ะสำหรับหลายคนมันอาจจะแบบเป็นแค่วิชาที่ต้องสอบให้ผ่าน หรือเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนให้ทำแต่พอเราได้เจาะลึกลงไปในข้อมูลงานวิจัยเนี่ย กลับพบว่าเบื้องหลังคำถามง่าย ๆ นี้ มีคำตอบที่ซับซ้อนกว่าที่คิดมากเลยค่ะ มีทั้งเรื่องการปฏิรูปการศึกษาเมื่อ100 ปีก่อน นโยบายรัฐ ไปจนถึงการเป็นแต้มต่อสำคัญในสนามแข่งขันที่เรียกว่า TCAS วันนี้เราจะมาถอดรหัสเรื่องนี้กันค่ะ
ใช่เลยครับ การสำรวจข้อมูลครั้งนี้จะพาเราไปแยกส่วนความจำเป็นของธรรมศึกษาในหลายมิติมาก ตั้งแต่เจตนารมณ์ดั้งเดิมของผู้ก่อตั้ง โครงสร้างทางกฎหมายที่ค้ำยันอยู่ ไปจนถึงบทบาทล่าสุดในฐานะทุนทางวัฒนธรรม ที่จับต้องได้จริงในการยื่นเข้ามหาวิทยาลัย มันเป็นเรื่องราวที่วิวัฒนาการมาตลอดศตวรรษเลยทีเดียวครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า จากจุดเริ่มต้นจริง ๆ ว่าธรรมศึกษาถือกำเนิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วก็ทำไม เพื่อจะเข้าใจว่าทำไมทุกวันนี้ธรรมศึกษายังอยู่ในโรงเรียน เราคงต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นก่อนเลยใช่ไหมคะ ว่าไอเดียเรื่องการจัดสอบแบบนี้มันมาจากไหน
เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นจริง ๆ เลยครับ คือพระดำริของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ท่านมองว่าการศึกษาพระปริยัติธรรมในสมัยนั้น ที่ใช้วิธีแปลปากเปล่า
แปลปากเปล่าคือยังไงนะคะ
ก็คือพระผู้ใหญ่นั่งฟัง และพระผู้น้อยก็แปลคัมภีร์ให้ฟังอะครับ ซึ่งท่านมองว่ามันยังขาดมาตรฐานกลางที่ชัดเจน คือการวัดผลมันขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของกรรมการเป็นหลักเลย
เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือมันเป็นระบบที่ค่อนข้างเฉพาะตัวบุคคล แล้วก็วัดผลเปรียบเทียบกันได้ยาก แล้วท่านทรงแก้ไขปัญหานี้ยังไงคะ
ท่านทรงริเริ่มนวัตกรรมที่ถือว่าทันสมัยมากในยุคนั้นเลยนะครับ คือการสอบด้วยวิธีเขียนตอบ
อ๋อ
ครับ เปลี่ยนจากการท่องจำมาตอบปากเปล่า เป็นการสอบข้อเขียนที่มีข้อสอบชุดเดียวกัน ตรวจด้วยมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ ซึ่งนี่คือการสร้างมาตรฐานกลางให้กับการศึกษาของคณะสงฆ์เป็นครั้งแรกเลย
แสดงว่านี่คือการปฏิรูปการศึกษาครั้งใหญ่เลยนะคะ จากระบบที่วัดผลกันแบบตัวต่อตัวมาสู่ระบบการสอบที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน แล้วจากจุดนั้นมันขยายวงออกมาสู่คนทั่วไปหรือฆราวาสได้ยังไงคะ
นี่คือจุดที่แสดงถึงพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลเลยครับ ท่านตระหนักว่าหลักธรรมไม่ใช่เรื่องสำหรับพระภิกษุสามเณรเท่านั้น แต่ฆราวาสเองก็จำเป็นต้องมีหลักในการดำเนินชีวิตเหมือนกัน
อืม
จึงมีการปรับปรุงหลักสูตรนักธรรม ซึ่งเดิมสำหรับพระให้กลายเป็นหลักสูตรที่เหมาะสมกับฆราวาสมากขึ้น แล้วก็เรียกว่าธรรมศึกษา แล้วก็เริ่มอนุญาตให้ฆราวาสเข้าสอบได้เป็นครั้งแรกในปีพ.ศ.
2472 ครับ
พอขยายมาสู่ฆราวาสแล้วเป้าหมายก็เปลี่ยนไปจากเดิมที่มุ่งสร้างมาตรฐานให้คณะสงฆ์อย่างเดียว กลายมาเป็นเครื่องมือในการสร้างอะไรบางอย่างให้กับสังคมในภาพใหญ่ด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ การเปลี่ยนแปลงนี้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างมาตรฐานทางจริยธรรม แล้วก็เอกภาพของชาติ ผ่านองค์กรกลางที่ชื่อว่าสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวง ที่ทำหน้าที่ควบคุมการสอบทั่วประเทศ คือในยุคนั้นเนี่ยรัฐและคณะสงฆ์มีความต้องการให้ประชาชน มีความรู้และบรรทัดฐานทางศีลธรรมในทิศทางเดียวกัน
อ๋อ
แล้วมันก็มีความขลังในตัวกระบวนการด้วยนะครับ อย่างในยุคแรกๆเนี่ยมีกฎระบุไว้เลยว่า การสอบจะยังไม่ถือว่าสิ้นสุด ถ้ายังมีผู้เข้าสอบเหลืออยู่ในห้องสอบ 6 รูปขึ้นไป
โห ฟังดูแล้วไม่ใช่แค่การสอบ แต่เหมือนเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ครับ
มันสะท้อนถึงความเคารพและความศักดิ์สิทธิ์ที่คนยุคนั้นมีต่อกระบวนการนี้จริง
ใช่ครับ มันถูกออกแบบมาให้เป็นมากกว่าแค่การวัดความรู้ แต่เป็นการปลูกฝังคุณค่าบางอย่างไปในตัวด้วย
พอพูดถึงหลักสูตร หลายคนอาจจะติดภาพว่าคือการท่องจำพุทธประวัติ หรือหลักธรรมเป็นข้อๆ แต่จากข้อมูลที่เราดูมา โครงสร้างหลักสูตรจริง ๆ มันมีการออกแบบที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ภาพจำเรื่องการท่องอย่างเดียวอาจจะไม่ตรงกับเจตนารมณ์ที่แท้จริงนัก หลักสูตรถูกแบ่งเป็น 3 ระดับอย่างชัดเจน คือ ธรรมศึกษาชั้นตรี โท แล้วก็เอก ซึ่งเนื้อหาจะค่อยๆ เข้มข้นขึ้นตามวุฒิภาวะของผู้เรียน อย่างชั้นตรีที่เป็นระดับพื้นฐานสุด ก็จะเน้นเรื่องง่ายๆ ที่จำเป็นต่อการอยู่ร่วมกันในสังคม เช่น ธรรมวิภาค หรือการจัดหมวดหมู่ธรรมะเบื้องต้น ศีลห้า แล้วก็พุทธประวัติ
แล้วในระดับที่สูงขึ้นอย่างชั้นโทกับเอกล่ะคะ มันยกระดับการเรียนรู้ไปอย่างไร
พอขึ้นมาชั้นโท จะเริ่มซับซ้อนขึ้นครับ จะมีการศึกษาชีวประวัติของบุคคลต้นแบบอย่างพระสาวกองค์สำคัญสำคัญ เช่น พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ เพื่อให้เห็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมของการทำความดีในมิติต่างๆ ที่ไม่ใช่แค่ตัวพระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียว
ค่ะ
และที่สำคัญมากในชั้นนี้คือการเริ่มฝึกทักษะการเขียนกระทู้ธรรมครับ
เดี๋ยวค่ะ กระทู้ธรรมเป็นคำที่หลายคนเคยได้ยิน แต่ดิฉันว่าน้อยคนจะเข้าใจจริง ๆ ว่ามันคืออะไร ช่วยยกตัวอย่างง่าย ๆ ได้ไหมคะว่านักเรียนต้องทำอะไรกับมัน
ได้เลยครับ กระทู้ธรรมคือหัวใจของการฝึกทักษะการใช้เหตุผลเลยก็ว่าได้ มันคือการเขียนเรียงความเชิงอภิปราย โดยจะมีพุทธศาสนสุภาษิตสั้นๆ เป็นโจทย์ เช่น อัตตาหิอัตโนนาโถ หรือตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
อ๋อ
ผู้เรียนต้องอธิบายขยายความสุภาษิตนี้ว่าหมายถึงอะไร และต้องหาหลักธรรมอื่นๆ มาสนับสนุนความคิดของตัวเองอย่างเป็นเหตุเป็นผล เพื่อโน้มน้าวให้คนอ่านคล้อยตาม
โอ้โห นี่มันคือการสอนทักษะการเขียนเชิงวิชาการหรือ academic writing ดีๆ นี่เองนะคะ
ใช่เลยครับ
ไม่ใช่แค่การท่องจำเลย แต่มันคือการฝึกกระบวนการคิด การหาข้อมูลมาสนับสนุนข้อโต้แย้งของตัวเอง ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญมากๆ ในโลกยุคใหม่
ใช่เลยครับ ส่วนในชั้นเอกซึ่งเป็นระดับสูงสุด ก็จะเจาะลึกไปในหลักธรรมเชิงปรัชญามากขึ้นไปอีก เช่นเรื่องขันธ์ห้าหรือหลักปฏิจจสมุปบาทที่ว่าด้วยเหตุและผลที่เชื่อมโยงกัน รวมถึงวินัยสงฆ์บางข้อที่ฆราวาสควรรู้ เพื่อให้การปฏิบัติต่อพระสงฆ์เป็นไปอย่างถูกต้อง
คำว่าปฏิจจสมุปบาทนี้ฟังดูยากแล้วก็เป็นปรัชญามากๆเลยค่ะ ถ้าจะอธิบายให้คนทั่วไปเข้าใจง่ายๆที่สุด แก่นของมันคืออะไรคะ
ถ้าเอาแบบง่ายที่สุดนะครับ ปฏิจจสมุปบาท คือกฎธรรมชาติว่าด้วยเหตุและผลครับ เพราะมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้
อืม
ทุกอย่างในโลกไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่ล้วนเป็นผลมาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่ การเข้าใจเรื่องนี้ก็จะช่วยให้เรามองโลกอย่างเป็นระบบมากขึ้น เข้าใจที่มาที่ไปของปัญหาต่างๆ ได้ลึกซึ้งขึ้นครับ
ขอบคุณค่ะ ชัดเจนเลย สรุปว่าเบื้องหลังหลักสูตรธรรมศึกษา มันแฝงการฝึกทักษะทางปัญญาที่สำคัญไว้หลายอย่าง ทั้งการจัดระบบความคิด การเรียนรู้ผ่านบุคคลต้นแบบ ไปจนถึงวาทศิลป์และตรรกศาสตร์เลยนะคะ เอาละค่ะ เราเห็นแล้วว่าธรรมศึกษามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน มีหลักสูตรที่ออกแบบมาอย่างดี แต่การที่ระบบนี้มันฝังรากลึกอยู่ในโรงเรียนทั่วประเทศได้ขนาดนี้ มันต้องมีแรงผลักดันจากภาครัฐเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแน่ ๆ มันไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติใช่ไหมคะ
คำถามนั้นสำคัญมากครับ เพราะมันชี้ไปที่จุดเปลี่ยนในยุคปัจจุบันเลย นั่นคือ พรบการศึกษาพระปริยัติธรรม พศ 2562
อ๋อ
กฎหมายฉบับนี้ถือเป็นการยกระดับครั้งใหญ่ทำให้การเรียนการสอนธรรมศึกษา มีสถานะทางกฎหมายรองรับอย่างเป็นทางการเลย
พอมีกฎหมายรองรับ มันส่งผลในทางปฏิบัติยังไงคะ หมายถึงมีงบประมาณสนับสนุนหรือว่าอะไร
ทั้งสองอย่างเลยครับ การมีกฎหมายรองรับหมายถึง การการันตีงบประมาณสนับสนุนจากภาครัฐอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า รัฐให้ความสำคัญกับการศึกษาพุทธศาสนา ในฐานะการศึกษาของชาติแขนงหนึ่ง
ค่ะ
ที่ต้องดำเนินควบคู่ไปกับการศึกษาสามัญไม่ใช่แค่กิจกรรมเสริมอีกต่อไป
แล้วแรงผลักดันนี้มันส่งตรงลงมาถึงนักเรียนในห้องเรียนได้ยังไงคะทำไมครูในโรงเรียนถึงสนับสนุนให้นักเรียนไปสอบกันอย่างจริงจัง
มันเชื่อมโยงกันเป็นทอดๆครับ ในระดับนโยบายเนี่ย กระทรวงศึกษาธิการกำหนดให้คุณธรรมจริยธรรม เป็นหนึ่งในคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน
อืม
ทีนี้พอโรงเรียนต้องหาตัวชี้วัดที่เป็นรูปธรรม การสอบธรรมศึกษาที่มีมาตรฐานจากส่วนกลางอยู่แล้ว จึงกลายเป็นเครื่องมือวัดผลที่สะดวกที่สุด
อ๋อ เข้าใจเลย
โรงเรียนหลายแห่งจึงไปทำข้อตกลง หรือ MOU กับสำนักงานแม่กองธรรมและสนามหลวง และผลสอบ หรือแม้กระทั่งจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ ก็กลายเป็น KPI หนึ่งในการประเมินคุณภาพของโรงเรียนและผู้บริหารด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันมีโครงสร้างเชิงระบบ แล้วก็แรงจูงใจในระดับบริหารโรงเรียนอยู่เบื้องหลังนี่เอง ที่ทำให้นโยบายระดับชาติ ถูกส่งผ่านมาเป็นแรงผลักดันในระดับห้องเรียน ทีนี้เรามาถึงประเด็นที่ดิฉันคิดว่าน่าจะจับต้องได้มากที่สุดสำหรับนักเรียนและผู้ปกครองในยุคนี้เลย นั่นคือ ในปัจจุบัน วุฒิบัตรธรรมศึกษามันมีมูลค่ามากกว่าแค่ใบประกาศเกียรติคุณสำหรับติดข้างฝาแล้ว
ถูกต้องครับ นี่คือเหตุผลเชิงประโยชน์นิยมที่ชัดเจนที่สุดในยุคนี้เลย ในระบบการคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัยหรือ TCAS วุฒิบัตรธรรมศึกษาได้กลายเป็นทุน หรือ portfolio ชิ้นสำคัญที่ใช้ยื่นได้จริง
จริงเหรอคะ
จริงครับ ในรอบ portfolio และรอบโควตามหาวิทยาลัยชั้นนำหลายแห่งก็ให้การยอมรับด้วยครับ
อย่างเช่นที่ไหนบ้างคะ
ยกตัวอย่างเช่น มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ สาขาไทยศึกษา ก็สามารถใช้ประกอบ portfolio เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในรากฐานวัฒนธรรมไทย หรือมหาวิทยาลัยมหิดล ก็ใช้ยื่นในโควต้าความสามารถพิเศษ หรือโครงการเด็กดีมีที่เรียนได้ครับ
ไม่ใช่แค่ในกรุงเทพใช่ไหมคะ ในมหาวิทยาลัยภูมิภาคก็ให้ความสำคัญเหมือนกัน
ใช่ครับ อย่างมหาวิทยาลัยขอนแก่น ก็ใช้ในโควต้าของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อแสดงถึงความผูกพันและความเข้าใจในวัฒนธรรมท้องถิ่น
ค่ะ หรือในสายวิชาชีพครู อย่างคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาสำหรับคนที่อยากเป็นครูภาษาไทยหรือครูสังคมศึกษา การมีวุฒิบัตรนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันความเข้าใจในมิติทางวัฒนธรรมและจริยธรรมได้เป็นอย่างดีเลย
เรื่องนี้มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ จากเดิมที่อาจจะเรียนเพื่อพัฒนาตนเอง หรือเรียนตามนโยบายโรงเรียน ตอนนี้มันกลายเป็นสินทรัพย์ทางการศึกษา เป็นแต้มต่อในสนามแข่งขันไปแล้วจริง
ยังมีอีกครับ นอกจากใช้ยื่นเข้าเรียนแล้วยังสามารถใช้เทียบโอนหน่วยกิตได้ด้วย
ๆ เทียบโอนหน่วยกิตได้ด้วยเหรอคะ ได้ครับ อย่างที่มสธ หรือมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สามารถใช้เทียบโอนชุดวิชาในหมวดศึกษาทั่วไปได้ หรือในระบบกศน ก็สามารถใช้เก็บสะสมหน่วยกิตใน credit bank เพื่อให้เรียนจบได้เร็วขึ้น นี่คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดสำหรับคำถามว่า เรียนไปทำไมในเชิงรูปธรรมครับ
เราพูดถึงประโยชน์ในแวดวงการศึกษาไปแล้ว แต่จากข้อมูลที่เรามีมันลามไปถึงแวดวงธุรกิจด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดิฉันแปลกใจมากตอนที่เห็นว่าบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง CP All เอาเรื่องนี้ไปใช้ในองค์กรอย่างจริงจัง ก็แอบสงสัยนะคะว่า เขามองเห็นประโยชน์อะไรในเชิงธุรกิจ มันเป็นแค่เรื่อง CSR หรือการสร้างภาพลักษณ์ หรือว่ามันมีเหตุผลทางธุรกิจที่ลึกซึ้งกว่านั้นคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริง ๆ แล้วเขามองไปไกลกว่าแค่ภาพลักษณ์ CPALL จัดให้มีการสอบธรรมศึกษาสำหรับพนักงานมาต่อเนื่องกว่า 23 ปีแล้ว มีพนักงานสอบผ่านไปแล้วกว่า 17,000 คน
โห
เหตุผลในเชิง HRD หรือการพัฒนาบุคลากรคือ เขามองว่าหลักธรรมหลาย ๆ อย่างเป็นรากฐานสำคัญของ soft skills ที่จำเป็นต่อการทำงาน เช่น ความซื่อสัตย์ ความมีระเบียบวินัย แล้วก็จิตสาธารณะ เมื่อเทียบกับการจัดคอร์สฝึกอบรมอื่น ๆ
น่าสนใจมากค่ะ เป็นการใช้เครื่องมือทางวัฒนธรรมมาประยุกต์ใช้กับการพัฒนาองค์กรสมัยใหม่ ในข้อมูลมีการเปรียบเทียบว่าธรรมศึกษาเป็นเหมือนวัคซีนชีวิตด้วย คำนี้หมายความว่ายังไงคะ
วัคซีนชีวิตคือแนวคิดที่ว่า การเรียนรู้หลักธรรมเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจครับ ยกตัวอย่างเช่น การเรียนรู้เรื่องโลกธรรม8ที่สอนให้เข้าใจธรรมชาติของชีวิต ว่ามีได้ มีเสีย มียศ เสื่อมยศ มีสุข มีทุกข์ เป็นเรื่องธรรมดา
อืม
พอเข้าใจแบบนี้ เวลาเจอกับความผิดหวังหรือล้มเหลว ก็จะมีภูมิคุ้มกัน ไม่ฟูมฟายจนเกินไป
ค่ะ
หรืออย่างหลักสังคหวัตถุ4ที่สอนเรื่องการให้ การพูดจาไพเราะ การทำประโยชน์ให้ผู้อื่น และการวางตัวเสมอต้นเสมอปลาย ก็เป็นเหมือนคู่มือการเข้าสังคม และการเป็นผู้นำที่ดีในองค์กรนั่นเองครับ
แน่นอนค่ะว่าทุกเรื่องย่อมมีสองด้านเสมอ ในเมื่อเราพูดถึงข้อดีและประโยชน์มาเยอะแล้ว ก็ต้องพูดถึงด้านที่เป็นปัญหาและสิ่งวิพากษ์วิจารณ์ด้วย ซึ่งจากข้อมูลที่เรามีก็ชี้ให้เห็นปัญหาที่น่ากังวลอยู่ไม่น้อยเลย
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ และเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงเยอะมากในโลกออนไลน์ หนึ่งในเรื่องที่ถูกวิจารณ์หนักที่สุดคือ ความไม่โปร่งใสในกระบวนการสอบ
ค่ะ
มีเสียงสะท้อนจากนักเรียนจำนวนมากในเว็บบอร์ดต่างๆ ว่า บางสนามสอบมีการบอกข้อสอบกัน หรือครูคุมสอบช่วยนักเรียน เพื่อให้สถิติการสอบผ่านของโรงเรียนออกมาดีตามเป้าหมาย
นั่นเป็นความย้อนแย้งที่น่าเศร้ามากเลยนะคะ การเรียนเรื่องศีลธรรม แต่กลับใช้วิธีการที่อาจจะผิดศีลธรรมเสียเอง เพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ รากของปัญหานี้มันมาจากไหนคะทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
มันย้อนกลับไปที่เรื่อง KPI ที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ครับ
อ๋อ
หยอดให้ได้ ผลกระทบที่ตามมาคือ มันทำลายความศักดิ์สิทธิ์และความน่าเชื่อถือของธรรมศึกษาในสายตาของนักเรียนไปอย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่องการบังคับทางอ้อม ที่โรงเรียนนำคะแนนสอบไปผูกกับคะแนนจิตพิสัย หรือบางทีก็มีการขู่จะหักคะแนนถ้าไม่เข้าสอบทำให้นักเรียนรู้สึกว่ามันเป็นภาระจำยอมมากกว่าการเรียนรู้ด้วยความสมัครใจครับ
แล้วในแง่ของวิธีการสอนล่ะคะ มีปัญหาอะไรบ้าง
งานวิจัยหลายชิ้นชี้ให้เห็นปัญหาเชิงระบบที่คล้ายๆกันครับ อย่างแรกคือ รูปแบบการสอนที่อาจจะยังล้าสมัย
ค่ะ
ยังเน้นการบรรยายและการท่องจำเป็นหลัก ขาดสื่อการสอนที่น่าสนใจและทันสมัยพอที่จะดึงดูดคนรุ่นใหม่ได้ อย่างที่สองคือ กำแพงด้านภาษา คำศัพท์บาลีสันสกฤตที่ยากและดูไกลตัวทำให้นักเรียนรู้สึกว่าธรรมะเป็นเรื่องซับซ้อนและน่าเบื่อ
จริงค่ะ
และสุดท้ายคือ การสนับสนุนที่ไม่เพียงพอ แม้จะมีกฎหมายรองรับแล้ว แต่งบประมาณในการผลิตสื่อดีๆ หรือการอบรมครูผู้สอนให้มีเทคนิคการสอนที่สร้างสรรค์ ก็ยังไม่ทั่วถึงเท่าที่ควรครับ
ฟังดูแล้วก็เป็นความท้าทายที่ใหญ่มากนะคะ ด้านหนึ่งคือระบบที่มีเจตนาดีมีประโยชน์ที่จับต้องได้ แต่อีกด้านหนึ่งการปฏิบัติจริงในพื้นที่กลับมีปัญหาทั้งเรื่องความซื่อตรงในกระบวนการและวิธีการสอนที่ไม่ทันยุคสมัย เอาละค่ะ หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาในทุกมิติแล้วตั้งแต่รากในประวัติศาสตร์ โครงสร้างหลักสูตร แรงหนุนจากกฎหมาย ไปจนถึงประโยชน์ในโลกแห่งความเป็นจริงและปัญหาที่ต้องเผชิญ ถ้าจะให้สรุปคำตอบของคำถามตั้งต้นที่ว่าทำไมเราต้องเรียนธรรมศึกษา เราจะสรุปมันว่าอย่างไรได้บ้างคะ
จากข้อมูลทั้งหมดที่เราสำรวจมา ผมคิดว่าเราสามารถสรุปคำตอบออกเป็น 3 เหตุผลหลักที่ทำงานซ้อนกันอยู่ได้ครับ
ค่ะ
1 คือ เหตุผลในมิติแห่งรากเหง้า คือการเรียนเพื่อสืบทอดมรดกทางปัญญาและวัฒนธรรมของชาติที่ส่งต่อกันมากว่าศตวรรษ 2 คือ เหตุผลในมิติแห่งหน้าที่ คือการเรียนในฐานะที่เป็นกลไกหนึ่งของรัฐและระบบการศึกษา เพื่อสร้างพลเมืองที่มีคุณธรรมจริยธรรมตามนโยบายของชาติ
และ 3 ก็คือ
และเหตุผลในมิติแห่งโอกาสครับ ซึ่งอาจเป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักมากที่สุดสำหรับคนรุ่นใหม่ในปัจจุบัน นั่นคือการเรียนเพื่อสร้างแต้มต่อที่เป็นรูปธรรมกับตัวเองในสนามการแข่งขัน ทั้งการเข้ามหาวิทยาลัย และการทำงานในบางองค์กรครับ
เป็นการสรุปที่เห็นภาพรวมชัดเจนมากค่ะ สุดท้ายนี้มีประเด็นหนึ่งที่ดิฉันคิดว่าน่าขบคิดต่อนะคะ เพื่อให้ธรรมศึกษายังคงความหมายและคุณค่าที่แท้จริงเอาไว้ได้ ไม่กลายเป็นเพียงพิธีกรรมที่ว่างเปล่า หรือเครื่องมือหาแต้มต่อทางศึกษาเพียงอย่างเดียว ความท้าทายที่สำคัญที่สุดอาจเป็นการกลับไปสู่หัวใจของมัน นั่นคือการรักษาสัจจะและความซื่อตรงในทุกกระบวนการ ตั้งแต่การสอนไปจนถึงการสอบ ควบคู่ไปกับการพัฒนารูปแบบให้น่าสนใจและเข้าถึงได้จริงสำหรับคนยุคใหม่
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ เพราะแก่นแท้ของธรรมศึกษาที่ผู้ริเริ่มได้วางรากฐานไว้ ไม่ใช่แค่การเรียนเพื่อให้รู้ธรรม แต่คือการเรียนเพื่อให้รู้ทันโลก และที่สำคัญที่สุดคือ รู้ทันตนเอง
อืม
แท้จริงว่า ทำไมองค์ความรู้นี้ถึงยังคงดำรงอยู่ในการศึกษาไทยมาได้ยาวนานกว่า1 ศตวรรษ และยังคงต้องหาทางปรับตัวต่อไปในอนาคตครับ